สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jasminniiz Channel นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาตามล่าหาคาตานะเอสนะคะ แล้วก็ไอวอฮายาโตะกันค่ะ กิจกรรมนะคะเพิ่งเริ่มวันนี้เป็นวันแรกเลย วันนี้ค่ะจัดจะมาตามล่าหาเอสโคล่านะคะ ที่มีฉลาก X กับ Free Fire นั่นเองนะคะจะให้เวลาตัวเองทั้งหมด 24 ชั่วโมง มาดูกันว่าทั้ง 24 ชั่วโมงเนี่ยจัดจะตามล่าหาเอสได้ทั้งหมดกี่ขวดนะ ทั่วราชอาณาจักรในเชียงใหม่เนี่ยมันจะมีสักกี่ขวดเชียวทุกคน ถ้าเกิดเราได้มาใช่ป่ะทุกคน 2 โค้ดมันจะได้เท่ากับ 1 กล่องสุ่มเว้ย ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเราหามาได้ 100 ขวดเราก็จะได้ 50 โค้ด เฮ้ยคิดว่าพอนะ เดี๋ยววันนี้ลองหาดูก่อนจะได้ถึง 100 หรือเปล่าไม่รู้นะคะป่ะเดี๋ยวจะเตรียมตัวออกบ้านก่อนไปซื้อเอสกัน คนค่ะนี่วันนี้มีคนขับรถด้วย เป็นลูกเต๋า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปตามหาเอส อันนี้คือเรามาสาขาแรกแล้วเราก็ได้มาจำนวนหนึ่งนะคะ แต่ว่าสำหรับจัดคือมันยังไม่พอ เดี๋ยวเราจะไปตามหาอีกนะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้จัดอยู่เชียงใหม่นะคะ ตอนนี้มันเริ่มมีขายแล้วทุกคน มันจะเป็นขวด1 ลิตรนะคะ ขวดละ20 บาท เดี๋ยวไปต่อที่อื่นต่อทุกคน ว้าว
เอาตัวเนี้ยครับ
ใช่ค่ะ เอาแต่อันนี้
อ๋องั้นเดี๋ยวเปิ้ลไปดูทางในให้กำเดียวนะครับ
เจ้า โอ้ยทุกคนหลังจากที่เราตามหามันมาหลายที่มากเลยนะคะ จริงๆอ่ะเราสามารถซื้อได้หลายที่เลยนะ ทั้งที่เซเว่นนะคะโลตัสบิ๊กซีนะร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะหรือว่าจะเป็นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้จะก็ได้มาทั้งแบบนี่เลยค่ะ แบบกระป๋องนะ อันนี้เป็นลายโมโคแล้วก็อันนี้จะเป็นลายฮายาโตะนะคะ นี่กระป๋อง แล้วก็มันจะมีขวดด้วยแบบขวดเนี่ยอันนี้เป็นแบบขวดเล็กนะขวดเล็กขนาดขวดเล็กนะคะ515มิลลิลิตรนะ แล้วก็จะไปได้ขวดใหญ่มาอีกนะคะ อันนี้เป็นขวดแบบ1 ลิตรทุกคน 1 ลิตรได้มาแพ็คกว่าๆแล้วก็แบบเป็นขวดย่อยๆอีก เพราะว่าไปแบบดูตามเซเว่นตามอะไรมานะ แล้วก็เป็นประมาณนี้จริงๆอ่ะมันมีแบบขวดใหญ่เลยก็มีนะคะ จะไปเห็นแบบ 1.6 ลิตรมาเหมือนกัน แต่ว่าเอามาจะคงกินไม่ไหวอะแค่นี้ก็แบบเยอะมาก เดี๋ยวจะยกนะคะ ทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปบนห้อง stream จัดไว้ทุกคน เพื่อที่จะทำการเปิดฝาขวดนะคะ แล้วก็ไปสุ่มโค้ดกันค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ทุกคนคะกว่าจะยกขึ้นมาได้นะคะ คือแบบโคตรเหนื่อยเลย ค่ะแต่ไม่เป็นไรเราใกล้จะถึงความฝันของเราแล้วนะคะนั่นก็คือคาตานะที่เราตามหาค่ะตรงนี้นะคะจะบอกเลยว่ามันหนักมากเลยทุกคนกว่าจะยกมาได้ดูดิแบบกระป๋องอ่ะตั้ง6แพ็คแน่ตรงนี้5ใช่ไหมแล้วก็แบบ515ลิตรอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 7แพ็คนะแล้วก็แบบ1ลิตรอีกตรงนี้1แพ็คแล้วก็แบบขวดย่อยๆตรงนี้อีกที่จะไปได้ตามร้านสะดวกซื้อที่เขามีขายนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะฝากันเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเอสที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะนี่ทุกคนดูตรงนี้ถ้าเกิดเป็นกระป๋องอ่ะเป็นกระป๋องมันจะเป็นแบบนี้นะมันจะเป็นลายแบบว่า Free Fire นี่ S X Free Fire นะคะแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มันจะมีอยู่2ลายนะคือลายไฮยาโตะแบบนี้นะคะแล้วก็ลายโมโคแบบนี้ถ้าเกิดเป็นแบบขวดอะแบบขวดก็เหมือนกันเดี๋ยวจะเอาแบบขวดขวดเล็กขวดเล็กหรือขวดใหญ่เนี่ยมันก็จะลายเหมือนกันเลยนะดูสิมันจะเป็น S X Free Fire แบบนี้แบบนี้นะคะนี่ด้านข้างก็จะเป็นแบบลายไฮยาโตะ อันนี้ชัดๆเลยเห็นปะนี่ดูกันให้เต็มตาเลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะฝาก่อน step แรกเนี่ยเราต้องแกะฝานะคะเพื่อที่จะรวบรวมโค้ดทั้งหมดนะคะไปกรอกในเว็บนั่นเองเดี๋ยว เริ่มเลยละกันถ้าเป็นแบบกระป๋องอ่ะสงสัยใช่ไหมว่าโค้ดมันอยู่ไหนนี่ค่ะทุกคนเวลาเราแกะกินใช่ปะฟังเสียงให้ชัดๆโอ้ยซีซ่าวะโคตรซ่าเลยอ่ะโค้ดมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะเห็นปะนี่มันอยู่ใต้ตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะแกะแล้วก็บิดมันออกมา เอ้ย ถ้าเป็นแบบกระป๋องนะคะมันจะอยู่ตรงนี้นี่เองนะขอชิมหน่อยสิ ชื่นใจ อู้ รู้สึกมีพลังค่ะไปเราเริ่มแกะกันเลยแล้วกัน โอ้โห โอ้ซ่าจริง <laughs> ซ่าจริงด้วย ถ้าเป็นฝานะคะมันจะอยู่ใต้ฝาตรงนี้ค่ะทุกคนดูนี่มันจะอยู่ในฝานะอาจจะมองไม่เห็นนะคะต้องซื้อมากินเองถึงจะมองเห็นชัดเจน ขั้นตอนต่อไปนะถ้าเราแกะฝาของเอสเสร็จแล้วทุกคนเราจะต้องเอามากรอกโค้ดค่ะซึ่งโค้ดเนี่ยห้ามเอาไปกรอกในเกมเด็ดขาดนะต้องเอามากรอกที่เว็บ s.freefire.in.th เท่านั้นนะคะย้ำว่าเท่านั้นเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะสำหรับใครที่แบบไปซื้อ S มาแล้วนะคะได้โค้ดมาแล้วแล้วหาลิงก์เปิดไม่ได้หาเว็บกรอกโค้ดไม่ได้นี่เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างเลยก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนนะคะใครล็อกอินอะไรก็กรอกไปนะคะของใครของมันเด้อนี่เสร็จแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขซะแล้วก็กรอกลงทะเบียนเพื่อรับรางวัลแล้วก็กรอกรายละเอียดของเราไปเลยพอเรากรอกครบหมดแล้วนะคะต้องมากดตรงนี้ด้วยทุกคนยอมรับเงื่อนไขนะในการสมัครสมาชิกแล้วก็กดตกลงไปเลยแล้วเขาก็จะขึ้นว่าลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะนี่คือเรียบร้อยแล้วแล้วก็กดตกลงไปเลยค่ะแล้วเราก็จะมากรอกโค้ดตรงนี้เลยซึ่งสำหรับ S ที่เราเปิดมาเนี่ยทุกคนคะ2ฝาก็คือ2โค้ด2โค้ดจะได้เท่ากับ1กล่องนะเดี๋ยวจะกรอกรหัสเข้าไปก่อนเลยทุกคนเอาละค่ะอุ้ยตื่นเต้นจะได้ปะวะกล่องเดียวได้แน่เลยอย่างจัดอะ PH มันจะมีทั้งหมดกี่หลักนะโค้ด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โค้ดของแต่ละฝาจะมีทั้งหมด10หลักนะทุกคนถ้ากรอกไม่ครบ10หลักคือมันไม่ถูกต้องนะอ่ะอันนี้เดี๋ยวจัดแรกกล่อง1กล่องนี่ค่ะพอเรากรอกโค้ดเสร็จใช่ปะเราก็จะได้รับ S 1กล่องก็ต้องเข้าเกมไปรับของรางวัลแต่เดี๋ยวจะกรอกโค้ดอะไรให้เสร็จก่อนกรอกโค้ดให้เสร็จทีเดียวเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปิดในเกม มากรอกแป๊บ
พี่จัด
ว่า
เอสเพอันนี้ได้ไหมพี่
อันนี้รสอะไรอ่ะอ๋อรส jelly shake ใช่ไหมอันนี้มีวิตามิน B6 แล้วก็ B12 ด้วยเขาบอกว่าถ้าเกิดเขย่า10ทีมันจะอร่อยขึ้น อันนี้มันมีเหมือนกันนะโค้ดอะโค้ดมันจะอยู่ตรงไอเนี่ยหนูตรงฝาตรงเนี้ย
อืม
อันนี้บอกอะให้คนดูดูด้วยนี่ทุกคนมันจะอยู่ตรงนี้นะคะเหมือนกับเอสโคล่าธรรมดาเลยนะอันนี้มันอาจจะไม่มีฉลาก Freefire นะคะแต่มันมีโค้ดเหมือนกันอันนี้ถือว่าบอกละกันนะ
พี่จัดไม่ลองชิมเหรอพี่
ลองชิมหรอเอ้ยเดี๋ยวต้องลอง
หืมมันมีวุ้นด้วยอ่ะพี่
มีด้วยหรอเดี๋ยวแป๊บนึงชิมแป๊บ มันมีวุ้นด้วยทุกคนรสนี้โอ้ยอันนี้อร่อยอันนี้รสนี้ก็แนะนำนะคะใครที่แบบว่าชอบแบบกินน้ำหวานแบบกินองุ่นรสองุ่นอันนี้ก็อร่อย นี่ SP Jelly Shake ให้ดูกระป๋องชัดๆเฮ้ยอันนี้ลูกเต๋าก็จะไปสุ่มเหมือนกันหรอ
ใช่พี่ เดี๋ยวหนูจะขโมยของพี่ไปจุ่ม
จะขโมยของพี่ไปสุ่มด้วยไม่มีทางมันอยู่บนห้องพี่ ถ้าพี่ไม่เกลือมันก็คงเหลือไปถึงหนูอยู่นะ <laughs> เฮ้ยเราเอากระป๋องนี้หรอ
ใช่
พี่กินไปแล้วพี่ให้ฝาแล้วกันพี่ให้โค้ดหนึ่ง
ฮะ
นี่แน่แบ่งให้น้องหนึ่งโค้ดแล้วกันเดี๋ยวพี่เสกคาถาไปให้เดี๋ยว เอาไป
งั้นหนูขอตัวไปสุ่มเลยนะพี่
โอเคโชคดีมาแข่งกันมาดูกันว่าใครจะได้ก่อน ทุกคนคะหลังจากที่เรากรอกโค้ดมาเสร็จเรียบร้อยนะคะตอนนี้จัดมีอยู่ทั้งหมด102กล่องค่ะอันนี้คือนอกจากจะซื้อที่บ้านแล้วนะคะก็ยังมีโค้ดที่คนนั้นคนนี้คนนู้นคนนั้นส่งมาอีกนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างในกล่องนี้นะคะก็จะมีคาตานะนะมี ice wall แล้วก็มีฝาเอสนะคะฝาเอสอันนี้ถ้าสมมติว่าเราสุ่มแล้วไม่ได้ ice wall เนี่ยเราสามารถเอาฝาทั้ง3อันนี้ไปแลกได้นะคะในหน้ากิจกรรมแล้วก็มันยังมีแบบพวกกองไฟตาล่านะคะแผนที่เสบียงอยู่ในกล่องนี้ด้วยแต่ว่าอันอื่นมันไม่สำคัญอยู่ละสำคัญอยู่ที่คาตานะกับ ice wall เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าเราจะเปิดแพ็ค10นะทุกคนคาตานะอันนี้มันต้องมาเป็นของจัดแล้วล่ะจัดจะเปิดเลยนะคะทีละ10กล่อง10กล่องตรงนี้ค่ะทุกคน3 2 1โอ้โหฝา โอ้โหฝา ไม่เป็นไรทุกคนเมื่อกี้เรามีแต่ฝาใช่ไหมฝาเนี่ยมันยังเอาไปแลก ice wall ได้นะคะแต่ไม่เป็นไรเราได้มาแค่ลายเดียวเองอะแสดงว่ามันก็แอบแบบว่าใช้ดวงอยู่หน่อยๆนึงนะเรามีเหลืออีกตั้ง92กล่องทุกคนมาเดี๋ยวรอบนี้ให้20กล่องเลยดีปะเปิดแพ็ค10ทีละ10กล่องทุกคนทีละ10อ้าว10รอบนี้ อุ้ยฝาเขียวมาแล้วฝาเขียวมาแล้วหนึ่ง ว้าแต่ว่าฝาขวดน้ำอันนี้มันยังไม่มาเลยอะเฮ้ยอย่าลืมนะว่าเราอะต้องการ ice wall ทุกคน มา10รอบที่3ค่ะ เฮ้ยทุกคนฝามาครบแล้ว อ้าว ทุกคน ได้ ice wall ฝามันมาครบตอนที่ได้ ice wall พอดีเลยเฮ้ยแต่พูดถึงก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะประมาณ30กล่องก็แลก ice wall ได้แล้วแถมได้ ice wall เป้งๆอีกจะอาจจะแค่ดวงไม่ดีเว้ยถ้าจะดวงดีเนี่ยจะได้คาตานะแน่นอนจะเชื่ออย่างนั้น ไม่เป็นไรเราได้ ice wall แล้วเรากดใช้ ice wall ไปเลยแล้วกันเรายังเหลืออีกตั้ง72กล่องค่ะทุกคนคาตานะของเราอยู่อีกไม่ไกลค่ะไม่ไกลเกินเอื้อมรอบนี้แหละ ฝาไปอีกอะ โอ้โหฝาทุกคนคะ พูดตรงๆนะ เหมือนแบบว่า แบบ เหมือนเยอะๆอะเฮ้ยมีฝาหรอมีฝาหรอดูดิมีฝาหรอจ้าเดี๋ยวรู้เลยคาตานะของพี่60กล่องตรงนี้มันต้องได้สักกล่องละวะ ทุกคนโอ้ยเมื่อกี้เรากดไป11กล่องนี่หว่าเออใช่เมื่อกี้เรากดไป11กล่องเหลือ51กล่องทุกคน รอบนี้ เพียงได้ อีกนิดนึง โอ้โห <laughs> ยังไม่ได้เลยทุกคน60มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรรอบนี้ลองเปิดสัก12กล่อง ฝา แล้วก็ เหลือ29กล่องมาลุ้นทุกคน29กล่อง โอ้ย โอ้ เหลือ19กล่องสุดท้ายหาร19กล่องเป็นรอบละ9กับ10รอบนี้ขอเปิด9ก่อนเปิด9เปิด9ต้องดื่มสักรอบนึง จัดว่าก่อนกดต้องยกสักหน่อย มันหวานชีส ได้แล้วทุกคน เกือบไปแล้ว โอ้ยใช้ทันทีใช้เลยทีนี้ ได้แล้วค่ะคาตานะสีดำอันนี้นะคะต้องใส่สักหน่อยแล้วนี่แล้วเข้าไปดูในคลังอาวุธของเราเลยนะคะแสดงในล็อบบี้ด้วยโอ้ยเท่มากโคตรเท่ ไหนขอยืนดิหุย หุยหุยหุย แล้วก็ยังมี ice wall อีกนะคะทุกคน ice wall นี่เข้ามาตรงระเบิดเลย แล้วก็ตรงนี้เลยเห็นไหมกดใช้อยู่ ice wall ลายฮายาโตะค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคนถ้าใครที่อยากได้ไอเทมสุด Exclusive จาก Freefire แบบจัดอย่างนี้นะ อย่างเช่นคาตานะแล้วก็ ice wall ฮายาโตะอันนี้นะคะ ต้องรีบเลยนะคะ เพราะว่า S อันนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะ สามารถหาซื้อได้นะที่ 7-Eleven Lotus Big C Top Supermarket หรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วไปได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญคือ อย่าลืมไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะใน Facebook S ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้บอกเลยว่าเอสตาสีปรีดปราด สดชื่นกันเลยทีเดียวจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย